ค่ะก็พี่คิดว่าประเด็นของการเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้การเมืองเนี่ย
ครับ
ไม่ถึงกับวิกจะเรียกวิกฤตก็ได้นะแต่มันก็จะทำให้ไม่ได้เป็นไปตามที่พรรคสีส้มคาดหวังไว้
ครับ อืม ครับ
ว่าถึงเวลาแล้วจะทำอย่างนี้ได้
อา
เราจะเห็นว่าพี่พูดมาในรายการหรือมีการสัมภาษณ์เนี่ยว่าตอนที่คุณอนุทินตั้งเริ่มฟอร์มรัฐบาลเนี่ยนะคะยังไม่ได้โปรดเกล้าเนี่ย
ครับ ครับ
บอกว่าเเดี๋ยวก็โดนเขากระโดงเดี๋ยวโดนหัวสวเดี๋ยวโดนเรื่องสนามบินนะแล้วก็เดี๋ยวก็โดนเรื่องรัฐมนตรียีพี่บอกว่าจุดที่มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมันคือเรื่องรัฐธรรมนูญเพราะแล้วก็วันนี้ก็เห็นชัดละพอศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาเนี่ย
อืม ฮะ ครับ ครับ อืม
มันก็เป็นสิ่งที่เอ่อเรียกว่าเป็นสะพานลงหรือขึ้นไม่รู้นะ
ครับ ครับ
ของบางฝ่ายได้
อ๋อ
นะว่า จะจะอ้าวทำอันนี้เป็นผิดกฎหมาย
ครับ
จะทำได้เหรอแค่ไหนอย่างไรซึ่งขณะนี้เนื่องจากว่ายังไม่ได้ตั้งรัฐบาล
ครับ
ก็ต้องประนีประนอมคุยกันดีๆกันก่อน
อืม
แต่ถ้าตั้งรัฐบาลไปแล้วดูสิคะว่าจุดยืนของพรรคสีน้ำเงินเขาก็ยืนว่าอะไรเขาจะไม่แก้รัฐธรรมนูญอย่างนั้นอย่างนี้เขายืนไม่แก้มาตลอดถูกไหม
ครับ หรือเปล่าถูกไหมฮะ อาใช่ ที่ผ่านมา
อ่ะที่ผ่านมาแต่ไปทำ
อา
เอ็ม โอ เอ เพื่อเป็นรัฐบาลจะยอมทุกอย่างบอกว่ายอมทุกอย่างไม่มีเงื่อนไข
ครับ อืม
ถึงเวลาทำได้หรือเปล่า
อ๋อ ณ วันนี้ก็ยังยอมอยู่นะ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสีน้ำเงินเขาแต่
อ่านะถูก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 
แต่คุณหญิงกำลังชวนตั้งข้อสังเกตว่า แต่ถ้าเมื่อมีรัฐบาลอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่จุดยืนของภูมิใจไทยจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่ เขาก็อาจจะยังพยายามรักษาสัญญานะแต่ว่ามันอาจจะมีปัจจัยใหม่ที่ทำให้รักษาสัญญาไม่ได้
ครับ อา